สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เป็นจังไดแน่นอนเนาะครับ FC มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานในบ่เนาะครับผม ผลรางวัลงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ ล่างนะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ 46 นะครับผม และก็รางวัล 3 ตัวนะครับ 812 พี่น้อง โอ้ย เลขฝันบ่าวเฒ่า 82 8 ไปอยู่หลักร้อย แต่ว่าสูตรคำนวณบนบ่าวเฒ่าพี่น้องครับ 21 มา 12 นะครับ บนอย่างเดียวนะครับ มาตกกลับพี่น้อง แต่ว่าที่จริงบนตรงๆนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ย้ำอยู่ว่าให้กลับตัวไว้ด้วยนะครับ ชุดบนคือว่ากลับตัวไว้นำ แต่ว่าเป็นตามสูตรนี่คือสูตรตรงๆนะครับ 21 มา 12 พี่น้อง มาตัวรอง เพราะว่าบ่าวเฒ่าเด่น 3 กับ 4 นะครับ สูตรบนบ่าวเฒ่ามี 2 มี 3 มี 4 แต่ว่าให้เด่น 3 กับ 4 พี่น้อง จับตามในสูตรนี่กะ 21 นะครับ มา 12 นะครับ สูตรคำนวณก็ถือว่าแม่นอยู่ครับ ชุดบน แต่ว่ามาตัวกลับเนาะครับท่านผู้ชมครับ แต่ที่จริงอะตามสูตรต้องมาตรงๆ งวดนี้จับคู่ให้ 21 มา 12 ก็เข้าหลายเซียน หลายอาจารย์อยู่ครับผม จั่งไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่ามีผู้ใดให้ถูกแน่เนาะครับ เลขคำนวณบ่าวเฒ่าก็ถือว่าครับให้ 21 มา 12 นะครับ เอาไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ว่ามีสำนักใดมีเจ้าใดแน่เนาะครับ ให้ถูกนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปรับชมนำกันต่องวดครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นสูตรคำนวณนะครับ ของบ่าวเฒ่าชุดบนนะครับ ชุดบนตรงๆพี่น้อง แต่ว่ามาตัวกลับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าถ้าผู้ใดอยากกันกลับตัวไว้ก็กลับเด้อครับ แต่ว่าเพราะสูตรมันเป็นสูตรตรงๆครับท่านผู้ชมนะครับ 2 3 4 บ่าวเฒ่าเป็นเด่น 3 กับ 4 หลายพี่น้องนะครับ หลัก 2 นี่บ่าวเฒ่าให้เป็นตัวรองเด้อท่านผู้ชมเด้อครับ 21 มา 12 นะครับผม นี่ครับ สูตรคำนวณบ่าวเฒ่าชุดบน บนอย่างเดียวครับ มาตัวกลับนะครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวงวดวันที่ 1 ตุลาเนาะครับท่านผู้ชมครับ จังรอชมพี่น้อง ชุดคำนวณบ่าวเฒ่านะครับ เอางวดนี้ก็ถือว่ามาตัวกลับ 21 มา 12 โอ้ย เลขคำนวณบ่าว เลขฝันพี่น้องนะครับเนาะ เอาสู่กันต่อ แม่ศรีสะเกษเพิ่นก็ย้ำครับว่าวิ่ง 8 เลยเด้อเนาะครับ 8 กับ 2 อยู่ ผันมี 1 1 มาใส่กลางเนาะครับท่านผู้ชม เอางวดนี้หลุดเนาะพี่น้องเนาะครับผม แม่เสลภูมินี่ครับหลัก10เป็น10หลักหน่วยเป็นหน่วยเป็นจังใดท่านผู้ชม แม่เสลภูมิเนาะครับ12ตรงๆ นะครับ12ตรงๆหลัก10 1หลักหน่วย2แม่นบ่ครับบ่เว้าหลายแม่เสลภูมิหลัก10เป็นหลัก10หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยบนล่างเห็นบ่ครับตรงๆอันนี้ก็ของแท้เนาะครับท่านผู้ชมถือว่าของแท้เนาะครับ12ตรงๆโอ้เข้าตรงๆแม่เสลภูมิปู่กุมภวาเนาะครับปู่กุมภวากับแม่นอยู่พี่น้องนะครับวิ่งบนกับแม่นวิ่ง8นะครับวิ่ง8แม่นแต่ว่าให้ชุดล่าง2 1 1 2ไปบนนะครับถือว่าผิดนะครับเนาะ ล่างไปบนนะครับเพิ่นให้12ให้12ล่างไปบนปู่กุมภวา นะครับท่านผู้ชม แม่พะเยานี่พี่น้องเห็นบ่ แม่พะเยานะครับดับล่าง นะครับดับ8นะครับดับล่างดับ8งวดที่19ดับอยู่นะครับ2ตัว46ตรงๆแม่พะเยา46ตรงๆนะครับนี่ครับเป็นชุดบนล่างเห็นไหมครับวิ่ง7กับ4นะครับเด่นทั้ง2ตัวเลขติด6 8 2 4 6ตรงๆแต่ว่าดับบนแม่เพิ่นบ่าวเฒ่า เพิ่งจะลงวันนี้ดับอยู่ด้วยแม่เพิ่นว่าดับ5กับ1นะครับ1มา1 2อยู่พี่น้องแต่ว่าดับล่างแม่นี่ครับ FC ก็ถามเขามาหลายดับอยู่ครับ ดับ8งวดที่19นะครับจับคู่เข้า4 6ล่างตรงๆแม่พะเยา ครับท่านผู้ชมถือว่าแม่น พี่นัทชัยภูมินะครับพี่นัทชัยภูมิ วิ่ง2พี่น้องโอ้ย2นะครับ เลขวิ่งเพิ่นแม่นอยู่ด้วยครับสายพอประแดงเพิ่นมาเอาเลขวิ่งนะครับเนาะเพิ่นจะเน้นเลขวิ่งก็ถือว่าเพิ่นได้เลขวิ่งแม่นอยู่ครับผม เลขวิ่งถือว่าแม่นนะครับเนาะ ครับจับคู่หลุดอยู่ท่านผู้ชมนะครับงวดหน้านะครับ รอตามกันต่อครับผมพี่นัทชัยภูมิอาจารย์สังพี่น้อง โอ้ยนะครับเด็กวิ่งแกแม่น3ตัว0ไปอยู่ทั้งหน้า นะครับ0812โอ้โอ้โอ้ถ้าเป็น082นี่โอ้ท่านผู้ชม นะครับเลขวิ่งเขาเลขวิ่งอยู่ครับวิ่ง2อาจารย์สังก็ถือว่าแม่นเลขวิ่งนี่เพิ่นการันตีเลย เลขวิ่ง บ่มีหลุดเพิ่นว่านะครับ อาจารย์สารคามนะครับอาจารย์สารคาม นะครับวิ่ง8นะครับผม เลขติดก็แม่น นะครับเขาเลขวิ่ง8เลขติด2กับ4จับคู่หลุดอยู่ครับผมอาจารย์สารคามนะครับเลขวิ่งแม่นและลัก เพิ่นให้ลักมากกับแม่นนี่ครับท่านผู้ชม ใส่ละ ลักของอาจารย์สารคามนี่ครับผม หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยมี 2 อยู่ครับผม นะครับ พันเป็น 22 32 นะครับ หลักร้อยบ่เข้าเด้อนะครับ หลัก 10 บน หลัก 10 บนบ่เข้า เข้าแต่หลักหน่วยล่าง เอ้ย หน่วยบน ท่านผู้ชม เข้าแต่หน่วยบน หน่วยบน 2 เพิ่นเด่นที่ 2 กับ 7 ครับ หน่วยบนเด่นที่ 2 กับ 7 นะครับ ของอาจารย์สารคามนะครับผม ครับ เลขจับคู่เพิ่นหลุดอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่งนะครับ วิ่ง 8 กับหลักหน่วยเพิ่นนะครับผม ถือว่าแม่น คุณปุ้ยบัวใหญ่ก็มาแต่เลข โอ้ หลักร้อยหลุดมาแต่เลขเด่นบน เด่น 8 8 มาหลักร้อยท่านผู้ชม มี 1 อยู่ครับผม 81 82 นะครับ มาแต่เลขวิ่งนะครับคุณ ครับ หลักร้อย 6 กับ 4 มาด้วยกันนะครับ มา 4 6 ล่างนะครับท่านผู้ชม ปู่ 72 โอ้ นี่ปู่ 72 ปู่ 72 เลขในตารางกับแม่นเด้อครับผม เด่นบน 3 กับ 2 กับมา 2 เพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นจับแต่ 31 เพิ่นบ่จับ 12 นี่ครับ 12 812 เลขในตารางแม่นเนาะครับท่านผู้ชม เลขในตารางถือว่าแม่นนะครับ ปู่ 72 ปู่ศรีสะเกษนะครับ โอ้ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ วิ่งบนวิ่ง 2 นะครับ เข้าแต่เลขวิ่งบนนะครับผม ปู่ศรีสะเกษครับ แม่ร้อยเอ็ด แม่ร้อยเอ็ดนะครับ แม่ร้อยเอ็ด เข้าแต่หลักหน่วยพี่น้อง หลักหน่วยให้ 2 นะครับ หลัก 10 นี่ก็เข้า 4 นะครับ มันเกาะคู่มา 4 กับ 6 หลัก 10 เข้า 4 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลัก 10 เข้า 4 6 ล่างนะครับ หลักหน่วย โอ้ มานำกัน 46 12 นี่มานำกัน แม่ร้อยเอ็ดกับแม่นอยู่ครับท่านผู้ชม เอาเนาะครับ กะจัง นี่ครับ เดี๋ยวเจ้าใดสำนักใดบ่าวเฒ่าจะพาไปตามต่องวดนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ครับผม เอาครับ งวดนี้เลขฝันบ่เข้า แต่ว่าเลขคำนวณ เลขคำนวณเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ มาตัวกลับ ให้ 21 มา 12 กลับจากนครพนม ปีนี้เพิ่งจะหลุดเลขวิ่งหลุดครั้งที่ 2 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่บ่มาเลยเนาะครับ เพิ่นให้ 970 นะครับ เพิ่งจะหลุดครั้งที่ 2 สลบไปแล้วเจ๊ลอตเตอรี่ <laughs> บ่าวเฒ่ากับสลบอยู่ครับท่านผู้ชม สลบอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ ดีใจครับผู้เพิ่นโชคดีนะครับผม ดีใจที่เพิ่นโชคดี ผู้ใดนะครับบ่โชคดีบ่เป็นหยัง สู้กันต่อท่านผู้ชมนะครับผม สู้กันต่องวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 มาพี่น้องเนาะ เอา งวดนี้ก็ถือว่า ก็เข้าหลายสำนักหลายอาจารย์อยู่นะครับผม เลขหลักสิบหลักหน่วยนะครับสูตรคำนวณบ่าวเฒ่ากะ ถือว่าแม่นอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่ามาตกกลับนะครับเนาะสูตรคำนวณบ่าวเฒ่านะครับได้21มา12เป็นชุดบนอย่างเดียวพี่น้อง นะครับบ่าวเฒ่าไปเด่นหลัก3หลัก4ผันมาตัวร่องเอาท่านผู้ชมแม่พะเยากับ46ตรงๆแม่พะเยาแม่นเด้อครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ดับอยู่19งวดแล้วครับดับ8ล่าง นะครับผม ดับ19งวดแล้วนะครับปู่กุมภาวาก็แม่นนะครับให้21ล่างไปบนเอาแม่เสลภูมินี่ครับ12 12ตรงๆนะครับ12ตรงๆหลัก10หลักหน่วยแม่น นะครับเด็กคำนวณบ่าวเฒ่ากะ ให้21มา12นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง โอ้ยไปเบิ่งเจลอตเตอรี่เป็นจังได <laughs> นะครับผม ให้โชคดีแน่บ่นะครับฝนเพิ่งหยุดตกพอดีพี่น้องนะครับ ก็ใต้ นั่นกับฝนหยุดตกตั้งแต่ เช้านะครับจนค่ำ ครับท่านผู้ชม นะครับคือเงียบเนาะบ้านเจลอตเตอรี่ เงียบ ท่านไหนมาท่านผู้ชม บ่อยู่นะครับ เจลอตเตอรี่ไม่อยู่ นะครับผมเอาบ่เป็นหยังนะครับ ท้องฟ้าเริ่มโปร่งแล้วครับฝนหยุดตกแล้ว นะครับ สู้กันต่อท่านผู้ชม นะครับ งวดหน้าเอาไหมนะครับเดี๋ยวไปตรวจลอตเตอรี่เบิ้งนะครับ <laughs> ลอตเตอรี่ก็หลายใบพี่น้องโอ้ถ้าเป็น182เนาะ ครับ1มาอยู่กลาง8ครับเพิ่นก็ตีให้แม่นอยู่นะครับผม ครับ8กับ2 8เป็นไปอยู่หลักร้อยท่านผู้ชม เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่อยู่บ้านนะครับผมเอา ดีใจครับผู้ถูกรางวัลท่านผู้ชม นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ว่าจะพาไปรับชมสำนักใดก่อนนะครับ เอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ